ทางนี้ โอ้ย ตัวหนึ่งครับผม นี่ ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง โอ้ย สองตัวนะครับ นี่ครับ สองตัว เหยื่อปลาสับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้านะครับ มื้อนี้เฮากะพาท่านผู้ชมมายามแงบดักกบกันนะครับ แล้วที่เฮาใส่กันครับ ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลดักกบหากบนะครับ ช่วงนี้ครับผม เฮาเบิ่งกันว่าหลังนี้เฮาจะถืก นี่เข้า น่าจะบ่อยู่นะ โอ้ บ่เข้าเลยนะครับ โอ้ย อิหยังมันตีรอบวะ โอ้ย ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับ นี่ ตัวหนึ่ง เอาไว้นะครับ ไป แล้วเราก็ใส่อยู่นี่นะครับ ใส่อยู่นี่สามหลังนะครับผม ครับ ปีที่แล้วก็มาเอาอยู่นี่นะครับ เข้าวะ หลังนี้ หลังนี้ โอ้ย ตัวหนึ่งครับผม นี่ ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง หลังสุดท้ายเราก็ใส่อยู่ฝั่งทางพุ้นนะครับ ครับ หลังสุดท้ายก็ใส่อยู่ในมุมนั้นพอดีนะครับ หลังนี้จะเข้าบ่นะครับ หลังนี้ หลังนี้ โอ้ย สองตัวนะครับ นี่ครับ สองตัวเลยนะครับผม นี่ สองตัวเลยนะครับผม